ข้อคิด มีคนบอกว่าเราสามารถรู้จักนิสัยใจคอของคนใดคนหนึ่ง จากเพื่อนฝูงที่เขาคบค้าสมาคม คำกล่าวนี้อาจใช้ไม่ได้กับพระเยซูเจ้า ในฐานะกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์น่าจะทรงอยู่ในแวดวงของบรรดาผู้มีฐานะร่ำรวย และทรงอิทธิพลในสมัยนั้น แต่พระองค์ทรงบอกว่า ผู้ที่พระองค์ทรงคลุกคลีและใกล้ชิดด้วยมากที่สุดคือ คนยากจน คนตาบอด คนง่อย และคนโรคเรื้อน ซึ่งเป็นประชาชนที่น้อยคนนักต้องการเป็นเพื่อนด้วย ถ้าเราปรารถนาจะทำให้การฉลองคริสต์มาสปีนี้มีความหมายอย่างแท้จริง เราต้องพยายามเลียนแบบอย่างและประพฤติตัวให้เหมือนพระเยซูเจ้ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราจะต้องเข้าหาและคบค้าสมาคมกับกลุ่มบุคคลเหล่านี้ เมื่อพระองค์เสด็จมาอีกครั้ง พระองค์จะทรงรู้ทันทีว่า เราเป็นศิษย์ของพระองค์จากคนที่เป็นเพื่อนฝูงของเรา